สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้คิดมาก่อนว่าจะทำแต่พอเป็นแล้วก็อยากจะมาทำเพื่อที่จะเป็นการแชร์ประสบการณ์ในการรักษาตัวเองในการ home isolation ที่บ้านของตัวเองนะคะว่า จะต้องมีการปฏิบัติตัวยังไงบ้างเนาะก็ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเราติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ เมื่อที่ผ่านมาไม่เท่าไหร่นี่เองเนาะ ตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้วนะคะทุกคน เราก็ไม่ได้คาดคิดว่าเราจะเป็นเนาะ เพราะว่าแทบจะไม่มีอาการอะไรเลย แค่รู้สึกว่ามันเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว มันเพลียๆแค่นั้นเองอะค่ะ สาเหตุก็คิดว่า อืม ไม่ได้ล้างมือก่อนที่จะทานขนม เนาะ อันนี้ก็ถือว่าพลาดมากเลยอะ ที่ผ่านมาดูแลตัวเองดีมาตลอดเนาะ รอดมาทุกซีซั่น แต่ว่าซีซั่นนี้ก็คือเราพลาด ในจุด เล็กจุดหนึ่ง แต่ว่าจุดเล็กนั้นมันก็เป็นสิ่งที่มันแบบยิ่งใหญ่มากอะ มันคือการล้างมืออะ มันคือการหยิบเอาของเข้าปากเราอะค่ะ แล้วเชื้อโรคมันก็เข้ามาด้วย ประจวบเหมาะกับตอนช่วงนั้นนะ เป็นช่วงที่ยอมรับเลยว่านอนน้อยมากๆ แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายภูมิคุ้มกันก็เลยจะค่อนข้างต่ำ ทำให้ติดเชื้อได้ง่ายนะคะ นั่นแหละทุกคนก็มีอาการ ซึ่งอาการมันก็เกิดขึ้นเร็วเนาะ มันเป็นพวกโอไมครอนที่มันแพร่เชื้อได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็อาการแสดงที่เราแสดงออกมาเนี่ย มันก็แทบจะไม่ค่อยมีอาการเลยค่ะ สิ่งที่ทำให้เอะใจว่าต้องตรวจแล้วแหละ ก็เพราะว่า มีภารกิจที่จะต้องไปทำงานเนาะ ซึ่งถ้าเราเป็นแล้วเราไปคอนแทคคนอื่นๆเนี่ย ก็จะทำให้คนอื่นมีความเสี่ยงเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจตรวจ ATK ด้วยตัวเองในเช้าวันนั้นเนาะ ซึ่ง ATK ก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้ให้ว่าเราใช้ยี่ห้ออะไรบ้างนะคะ ก็ค่อนข้างแม่นยำเลยนะทุกคน เอาล่ะ พอรู้ว่าตัวเองเป็นโควิดแล้วนะ ก็ชัวร์ๆแล้วแหละ ตอนนี้เขาใช้แค่ผล ATK อย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ เราก็ไปพบคุณหมอ ก็ถือว่า รวดเร็วเหมือนกันนะ รอไม่นานนะคะ ก็ตามสเต็ปอะ ระยะเวลาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็ได้รับยาแล้วก็ได้กลับบ้านเนาะ คุณหมอก็จะวัดความดันสอบถามอาการ ฟังปอดนั่นนู่นนี่ เราก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่เป็นสีเขียว เพราะฉะนั้นก็จะได้รับยากลับบ้าน ยาที่เราได้มานะคะ ก็ยังเก็บไว้เลยนะ เป็นยายอดนิยมที่ หลายๆคนก็ได้ทานกัน แต่จริงๆแล้วไม่อยากทานเลยทุกคน น้องเขาก็คือยา Favipiravir นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ทานทั้งหมดติดต่อกัน ห้า วัน ในวันแรกเนี่ย สองเวลาก็จะทานทั้งหมด เก้า เม็ดต่อ หนึ่ง มื้อนะคะ หลังจากนั้นก็จะทาน มื้อละสี่เม็ดห่างกันสิบสองชั่วโมงเป็นเวลาสี่วันรวมแล้วก็จะได้ยาตัวนี้เป็นเวลาห้าวันแล้วก็ยาอื่นที่เราได้มาก็จะเป็นพวกยาลดน้ำมูกแล้วก็พวกยาแก้ไอแล้วก็วิตามินซีซึ่งวิตามินซีเราไม่ได้ทานที่คุณหมอเขาจ่ายมาให้เนาะ เป็นของอะไรก็ได้แต่ว่าของเรามี ดี ไอ ไอ อยู่ที่เราทานประจำอยู่แล้วนะคะเราก็เลยทานตัวนี้แล้วก็สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้นี่ก็คือต้องซื้อเองก็เป็นพวกแบบ ยาอมต่างๆนี่ก็จะเป็นกำกิ๊กเพียงซึ่งมันดีมากทุกคนแล้วก็อันนี้รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะเลยอ่ะมันก็คือคามิโลซานเอ็มนะคะไว้ในการฉีดพ่นคอ ซึ่งอาการในช่วงวันสองวันแรกเนี่ย มันแบบชิลมากไม่ค่อยมีอะไรทานน้ำเย็นทานแบบเครื่องดื่มเย็นๆได้ปกติแต่พอสักวันที่สามวันที่สี่เริ่มรู้สึกเจ็บคอนะคะวันแรกก็จะ ตัวรุมๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ถึงกับมีไข้สูงนะมีแค่ต่ำๆก็คือประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบเจ็ดจุดหก ประมาณนี้แต่ว่าตอนคืนแรกที่เป็นอ่ะก็เช็ดตัวตลอดเวลาเลยนะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้ไข้มันขึ้นสูงเนาะก็มีผ้าขนหนูหนึ่งผืนแล้วก็ชุบน้ำแล้วก็โปะตัวไว้เลยอะค่ะพอเมื่อไรที่มันแบบผ้ามันเริ่มที่จะร้อนขึ้นเราก็เอาไปชุบใหม่อย่างเงี้ยทั้งคืนในคืนแรกนะ ออพอตื่นขึ้นมาก็รู้สึกสบายตัวมากขึ้นนะคะมาจะมีแบบอาการไอเจ็บคอจริงๆอะประมาณวันที่สามวันที่สี่ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยช่วยได้เยอะมากแล้วก็จิบน้ำอุ่นตลอด การรับรสการได้กลิ่นของเราก็เหมือนเดิมทานอาหารได้เหมือนเดิมไม่ได้มีอาการท้องเสีย ไม่ได้มีไข้หลังจากนั้นอีกนะคะแต่จะรู้สึกว่าในช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรกจะมีอาการเพลียมากคืออยากจะเคลียร์งานใช่ไหมแต่มันแบบทำได้แป๊บเดียวไม่ถึงสามสิบนาทีมันรู้สึกล้ามันรู้สึกมึนหัวเออแล้วก็วันสองวันแรกเราจะรู้สึกมึนหัวมากๆเลยนะคะแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไร ของเราในฐานะที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เนาะก็จะกักตัวแค่เจ็ดวันอ่ะวันที่เจ็ดเราก็เลยลองตรวจ เอ ที เค ซ้ำอีกครั้งหนึ่งดูซิว่ามันจะเป็นยังไงปรากฏว่า จิตใจห่อเหี่ยวในวันที่เจ็ดมากทุกคน เอ ที เค ยังขึ้นสองขีดอยู่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่สบายใจอะทำไมอาการเราก็โอเคนะมันดีขึ้นไอก็ไม่ค่อยจะไอนะคะจะมีเสมหะนิดๆหน่อยๆก็เลยหาข้อมูลเนาะอัปเดตข้อมูลปรากฏว่าก็ค่อนข้างที่จะสบายใจจากการดูข้อมูลจากใน YouTube ที่คุณหมอเขาได้อธิบายแล้วก็สอบถามเพื่อนๆนะคะที่เขาทำงานที่หน่วยโควิดโดยตรงเนาะเขาก็บอกว่าในตอนนี้กรมควบคุมโรคเนี่ยแทบจะให้กักตัวแค่ห้าวันเท่านั้นละแต่ว่าโดยพื้นฐานทั่วไปในตอนนี้นะบุคลากรทางการแพทย์ก็คือเจ็ดวันแล้วก็จะเป็น สิบถึงสิบสี่ วันสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ ก็ถือว่าเราได้รับวัคซีนแล้วการกักตัวเจ็ดวันก็โอเคนะแล้วก็ระยะที่ปลอดภัยจริงๆที่จะไม่แพร่เชื้อให้คนอื่นก็คือในช่วงสิบวันหลังจากที่เรามีอาการนั่นเองนะคะเราก็เลยเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนร่วมงานเนาะเราก็เลยกักตัวต่ออีกสามวันก็อยากรู้ว่า เอ ที เค ของเราจะเป็นยังไงบ้างก็ไปตรวจในวันที่เก้าก็ปรากฏว่าขึ้นมาแค่หนึ่งขีดแล้วค่ะทุกคนคือแบบ ดีใจมาก แต่ว่าในร่างกายของเรามันยังคงมีเชื้ออยู่ แต่ว่าในระยะ สิบ วันเนี่ยค่ะ ถ้าเรากักตัววันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มันโอกาสที่มันจะแพร่เชื้อมันแทบจะไม่มีแล้วนะคะ ต้องใช้คำว่าแทบจะไม่เนาะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของแต่ละคนด้วย อย่างเราเนี่ยได้รับวัคซีนทั้งหมด สาม เข็มด้วยกัน สอง เข็มแรกก็คือ แอสตราเซเนกา เนาะ แล้วก็เข็มที่สองก็คือ ไฟเซอร์ นะ ก็รู้สึกว่าวัคซีนก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะ อาการน้อยมากนะคะ สิ่งที่เจอในระหว่างที่เป็นโควิดก็คือผิวแห้งมากขึ้น แต่ว่าจะแห้งในช่วงวันแรกๆเท่านั้นนะ นะ แล้วก็จะมีผมร่วงที่เยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้มันก็แบบยังร่วงอยู่อ่ะ มันมีอาการขาดหลุดร่วงอยู่ หลังจากที่กักตัวประมาณ สิบ วัน จริงก็ สิบเอ็ด วันด้วยซ้ำนะ ถ้านับจากวันที่มีอาการนะคะ วันที่ สิบสอง เราก็กลับไปทำงานเนาะ โดยแบบเพื่อนๆร่วมงานก็น่ารักมาก เพราะว่าเราก็มีความรู้ในการอัปเดตความรู้ว่าอาระยะ สิบ วันเนี้ยมันไม่สามารถแทบจะไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกทุกคนว่าคนไข้ที่เป็นโควิดแล้วกลับไปอ่ะ ถ้าเขากลับตัวครบ สิบ วันแล้วก็อย่าไปรังเกียจเขาเลยนะทุกคน ทุกคนก็มีหัวใจจริงๆ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ อันนี้ทำให้เราเข้าใจคนไข้โควิดมากๆเลยที่เขาต้องดูแลตัวเอง คนเดียวอยู่บ้านคนเดียวอ่ะทุกคน อย่าประนามอย่าเหยียดเขาเลยถ้าเขาจะออกไปซื้อของ เพราะว่าถ้าเขาใส่แมสล้างมือป้องกันตัวเองดีๆอ่ะ เชื่อไหมว่าคนกลุ่มนี้แทบจะไม่แพร่เชื้อให้เราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปประนามอย่าเหยียดกันแบบนั้นเลยเนาะ มัน มันไม่น่ารักนะคะ
โดยคุณหมอก็ได้เน้นย้ำเรื่องของการออกไปข้างนอกในระหว่างที่เป็นโควิด ก็คือต้องสวมแมสแล้วก็ล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ทุกคนไม่ใช่ว่าจะติดนะ เราไปนั่งทานข้าวกับเพื่อน ก่อนที่เราจะเป็นนั่งทานข้าวเที่ยงด้วยกันวงเดียวกันเลยทุกคน แต่ว่าทุกคนตรวจ เอ ที เค มาก็ไม่มีอะไร แล้วก็ยังรอดมาจนถึงตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้แข็งแรง รักษาภูมิคุ้มกันของตัวเองให้มันแบบ โอเคอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปก็คือเราอาจจะเจอเชื้อที่มันเป็นแบบซากเชื้อโควิดในร่างกายของเรา มันจะมีระยะเวลาอยู่ได้นานถึง สาม เดือนเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วกักตัวครบ สิบ วันเนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นต้องตรวจ เอ ที เค หรือว่าทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ เลยด้วยซ้ำไปเนาะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเจอซากเชื้อได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครตรวจ เอ ที เค สอง ขีดอยู่ไม่ต้องตกใจไป มันเป็นธรรมดา แล้วถ้าเรากักตัวครบ สิบ วันแล้ว เราโอกาสที่เราจะไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นมันก็จะน้อยลงแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะคะ ส่วนเรื่องของอาการลองโควิดที่จะยังเจอได้ก็ของเรานะ จะมีแบบมีเสมหะอยู่ในลำคอ แต่ว่าไม่ได้แบบไอเยอะ โชคดีที่ไม่ค่อยไออะค่ะ เนาะ แต่ว่าก็ยังใช้วิธีการพ่นคอให้มันชุ่มชื่น เราก็ไม่อยากไปไอในที่สาธารณะใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างนึงคือการนอนพักผ่อน การดื่มน้ำ การทานผลไม้ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องกลับมาออกกำลังกายอย่างจริงจังและในระหว่างดูแลตัวเองในช่วงกักตัว สิบ วัน สิ่งสำคัญเลยก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ คือเรานอนยาวมาก ยาวๆ สิบ ชั่วโมง แล้วก็ทานอาหารให้ครบทุกมื้อ แต่ของเราตื่นสายไง เพื่อมากินยาก็จะแบบสองมื้อ แต่ก็โอเคนะ เราพยายามฝืนที่จะทานอาหาร มันจะมีช่วงที่เบื่ออาหารในวันแรกๆ แต่หลังจากนั้นก็โอเค เราโชคดีที่การรับรส การได้กลิ่นยังปกติอยู่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนทานอาหารให้ครบทุกมื้อด้วยเนาะ ส่วนเรื่องของการดื่มน้ำ เราก็จะดื่มน้ำอุ่นสลับกับการดื่มน้ำในอุณหภูมิห้องนะคะ ปริมาณที่เราดื่มก็คือไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ขวดใหญ่ก็คือ หนึ่งจุดห้า ลิตรถึง สองพัน ลิตรไปเลยนะทุกคน เพื่อที่จะให้ขับเรื่องของ ของเสียแล้วก็การระบายความร้อนในร่างกายของเราได้ดีขึ้นเนาะ แล้วก็ก็มีดื่มน้ำขิงในระหว่างมื้อบ้างนะคะ มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอ่ะ เออ แล้วก็ช่วงที่เป็นอ่ะ มันทำให้เหงื่อออกมากขึ้นนะคะ ทั้งๆที่เราก็แบบไม่ได้ร้อนอ่ะ แต่เหงื่อออกมากขึ้น แต่ตอนนี้โอเคแล้ว ไม่ได้มีเหงื่อออกมากขึ้นแบบตอนช่วงที่เป็นแล้วก็ช่วงที่หายใหม่ๆแล้วนะคะ แล้วก็มีการทานวิตามินซีเสริม ทานผลไม้ ผลไม้ที่เราทานก็คือแอปเปิลเขียว แล้วก็น้ำผลไม้ที่เราทานก็คือน้ำเสาวรส คือเป็นอะไรของเปรี้ยวที่มันรู้สึกทำให้เรารู้สึก fresh มากนะทุกคน สิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือสิ่งที่มันทรมานที่สุดไม่ใช่อาการจากการเจ็บป่วย แต่เป็น อาการจิตตก จากการที่เราต้องกักตัว ไม่มีอิสระในการที่จะออกไปไหนต่อไหนอย่างที่เราเคยทำนะคะ แต่ว่ามันก็ได้เรียนรู้ว่าการกักตัว สิบ วันเนี่ย มันก็ทำให้เราได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็เข้าใจ ผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลยาวๆว่าเขารู้สึกยังไงเนาะ มันมีความหดหู่ในเรื่องของความเจ็บป่วยอยู่ละ ไหนจะต้องมากักพื้นที่อีก เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ support กันช่วยเหลือดูแลกัน แล้วเราก็โชคดีมากๆที่มีแฟน แล้วก็มีเพื่อนคอยมาส่งข้าวส่งน้ำอะไรอย่างงี้ให้เนาะ
อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะคะ เกือบจะลืมไปแล้ว ก็คือเรื่องของการสังเกตอาการของตัวเองระหว่างที่กักตัวอยู่ที่บ้านหรือว่า home isolation นั่นเองค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องสังเกตเลยก็คือลักษณะการหายใจของเรา มีการหายใจหอบเหนื่อยไหม หายใจเร็วขึ้นไหม หายใจติดขัดไหมนะคะ แล้วก็ปลายมือปลายเท้าริมฝีปากเยื่อบุตามันดูซีดลงหรือเปล่าเนาะ สำหรับใครไม่ที่ไม่ได้มีเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดนะคะ ก็ใช้วิธีการสังเกตตัวเองนะ แต่ว่าถ้าใครที่มีก็ดูออกซิเจนของตัวเองไม่ให้ต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือระหว่างนี้เราสามารถ ฝึกการหายใจอย่างมีประสิทธิภาพได้เลย นั่นก็คือการหายใจเข้าลึกๆ กลั้นไว้สักประมาณสักครู่หนึ่งนะคะ ไม่กี่วินาที สองถึงสาม วินาทีก็พอ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมา ในระหว่างที่ทำก็ใช้มือทาบ ตัวอกทั้งสองข้างด้วยดูว่าการหายใจของเราเนี่ยปอดมันขยายตัวเท่ากันหรือเปล่า นะ หรือว่าจะเอามือทาบไว้ที่บริเวณทรวงอกกับหน้าท้องก็ได้ รวมถึงอาการอื่นๆที่อาจจะเจอได้อย่างเช่นมีไข้ถ่ายเหลวผิดปกติ อาการเบื่ออาหารผิดปกติ คลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียมากผิดปกติจากการทานอาหารได้น้อย ก็ต้องรีบไปพบแพทย์ถ้าคิดว่าเราเริ่มมีอาการผิดปกติอย่าปล่อยให้มีอาการเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะแก้ไขไม่ทันค่ะ
อ่ะแล้วก็ก่อนจบคลิปเรื่องของการทำความสะอาดห้องนี้ก็สำคัญมาก หลังจากที่เราหายในวันที่สิบแล้วเนี่ยเราก็เคลียร์ห้องทุกอย่างนะคะทุกคน สิ่งที่ใช้ในการเคลียร์ห้องก็จะเป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำยาซักผ้าขาวในการถูพื้น แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้เช็ดทุกอย่างในห้อง แต่ว่ากลิ่นมันค่อนข้างที่จะฉุนมาก เพราะฉะนั้นแนะนำให้สวมแมสนะคะ แล้วก็ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ก็คือพักไปก่อนสักแป๊บหนึ่งไปสูดอากาศให้มันแบบโอเค เปิดหน้าต่างให้มันระบายนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาด ผงซักฟอกในการซักผ้าธรรมดาก็ถือว่ามันฆ่าเชื้อโรคได้แล้วนะทุกคนไม่ต้องแบบไปใช้อะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์อะไรอิเล็กทรอนิกส์เราจะใช้เป็นน้ำสบู่ เพราะว่าสิ่งอะไรก็ตามที่มันทำลายพวกชั้นไขมันได้ มันก็ทำลายเชื้อโควิดได้เนาะ ก็จะมีน้ำยาล้างจาน แล้วก็น้ำสบู่ที่ปลอดภัยสำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงหรือว่ามีเด็กๆอยู่นะคะ ก็ใช้น้ำสบู่หรือน้ำยาล้างจานก็ได้ ส่วนเราที่ปลูกต้นไม้ไว้ในห้องด้วยเนี่ย เราก็ใช้น้ำยาล้างจานในการเช็ดใบ ซึ่งมันทำได้อยู่แล้ว มันมีข้อดีกับต้นไม้ด้วยก็คือกำจัดฝุ่น แล้วก็กำจัดพวกแมลงอะไรต่างๆ ใช่ไหม เพราะว่าพวกนี้มันทำลายแมลงได้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องแอร์ คุณหมอเขาก็แนะนำมาว่าสามารถล้างแอร์อะไรได้ปกติ ไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเติมที่จะฉีดเข้าไปนะคะ เพราะว่าเชื้อโควิดมันก็จะอยู่ได้ ไม่เท่าไหร่แล้วมันก็จะหายไปได้เองเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบ ลักษณะของการสัมผัส เพราะฉะนั้นพื้นผิวเขาจะแนะนำให้ใช้วิธีการเช็ดมากกว่าการพ่นสเปรย์ เพราะว่าเวลาที่เราไปสะบัดหรือการพ่นสเปรย์มันอาจจะมีฝุ่นหรือว่ามีตัวอนูของเชื้อโรคเนี่ยค่ะ มันลอยขึ้นมาได้ ถ้าใครสงสัยว่าเอ๊ะการพ่นทำไมมันทำให้มีเชื้อโรคลอยขึ้นมา ทุกคนลองเอาผงแป้งโรยใส่พื้นหรือโรยใส่กระดาษแล้วก็ลองฟอกกี้ดูนะคะ จะเห็นว่ามันจะฟุ้งขึ้นมาเลย อันนี้ก็คือคำตอบว่าทำไมเขาถึงแนะนำว่าให้เราเช็ดพื้นผิวดีกว่าการใช้สเปรย์พ่นนั่นเองเนาะ หวังว่าคอนเทนต์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับใครที่ป่วยเป็นโควิดอยู่นะ เป็นกำลังใจให้หายไวๆนะคะ ในระยะ สิบ วันนี้ดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง โอกาสที่เราจะแพร่เชื้อให้คนอื่นนี่มีน้อยมากๆแล้วนะ แต่ว่าเราก็ยังต้องใส่แมสล้างมือ อยู่เสมอนะทุกคนอย่าละเลยเรื่องการล้างมือเด็ดขาดเลยนี่เน้นย้ำเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังมีคนที่ติดโควิดทยอยกันติดเรื่อยๆอ่ะแล้วบางคนไม่ได้แสดงอาการ เพราะฉะนั้นเราก็ยังไว้วางใจใครไม่ได้เนาะถ้าเราคิดว่าทุกคนป่วยเราก็จะแบบระวังตัวเองมากขึ้น เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยโควิดที่กำลังกักตัวอยู่นะคะ ขอให้มีอาการดีขึ้นเร็วๆ สู้ๆค่ะ ยังไงเราก็ต้องหายค่ะ สิบ วันปุ๊บ เราก็จะสามารถไปใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ แต่ว่าอย่าลืมป้องกันตัวเองให้ดี สวมแมสล้างมืออยู่เสมอ เพราะว่ามีโอกาสที่จะกลับเป็นซ้ำได้อีก แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของทุกคนได้ดูด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะ ช่วงนี้ YouTube ใจร้ายมากค่ะ ไม่ค่อยจะแจ้งเตือนแล้วก็ยอดวิวก็น้อยลงเยอะมาก ก็อยากให้ ติดตามกันด้วยการกด subscribe นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปที่เราจะเอามาแลกเปลี่ยนให้กับทุกคนอีกค่ะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะ